ไปมื้อนี้ละ มื้อนี้ละ สวัสดีค่ะ อยู่กับย่าอาชินะคะ ถือคู่ถือนั้นไปเพื่อนนั่นนะ บอกปะ เราไปกันนะคะ กับน้องอาชินะคะ อาชิก็ได้จักรยานคู่ใจ ไป เอาไปเลย เสื้ออะไรเนี่ย เสื้อองค์ปู่ โอ้โห เนอะ ไปเที่ยวที่นครพนม ไป ดู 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 บีเอ็ม ไปนะคะ รัญญาก็กับน้องอาชินะคะ เช้านี้ก็จะไปดูนะคะ ที่สมบัติการยาง ต้องถมใหม่
ครูให้หยุดวันหนึ่ง
ฮะ
โรงเรียน
อะไรนะ
ครูบอกให้หยุดวันหนึ่ง
ลาหรือยัง โอ้ย ลูกไม้สังไพร หน่อไม้สังไพรนี่ อ้อแล้วนี่ สับลาบอยู่นี่ เนาะ นี่ เอาไปเผา
ถ้าหน่อไม้ไผ่เลี้ยงมาอ้อแล้วเด้อ
เออ มันปลูกใหม่เนาะ แต่ 6 ปี
เออ บอกเตือนมันก็ลืมบอก เออ ว่าบือมาขูดมะนาวกัน
เออ ปลูกสวนผักยายแม่เติ้ล เพิ่นเลิกโบเพิ่นก็คือน้อยกระดกกระดอ
อ้าว บัวมา อันนี้นะสไลด์ไข่คาราบาว
เอามาอีกเหรอ
ฮดบีมาผิด
โอ้ ลุงไผ่ว่า มีเฮอมัน มีเฮอมันโห มีเฮอมันล่น
เออ แล้วก็ผลึกอีไข่สไลด์ แล้วก็ผงชูรส แล้วก็เรียบร้อย
เออ เอา ไป ทิ่มตุ่ม ทิ่มตุ่ม อย่าทิ่มละตุ่ม โอ้ย เฮือนเขานี่ก็หกแล้วก็เขามีสี มีกันนี่ เอ้า
เสียงอะไร
เสียงอะไรเอะ สี เอ้า คือน้ำยาพะลาบพะลาบ คือฝนคือตกชั่วโมงนี้ เอ้า ฝนตกบ่สู มีเดี๋ยวนี้แหม่นี่ ฝนตกชิ ฝนตก
ไม่ มันไม่ตก
มันอะไรสะ
ไม่ต้นมันมีต้นใบยางไงมัน ใบยางมันมีน้ำแล้วมันก็ตกใส่
เหรอ
ต้น ตกใส่ใบยางอื่น
อ๋อโอ้ดูใส่ก้อนยางเขานะ ยางเขาใหญ่มากแล้วก็ต้นใหญ่ สมบูรณ์มากนะเนี่ย โอ้พี่น้องมาเบิงมาเบิง ต้นไม้ยาง ไปแล้วนะคะน้องอาชิ ไปดูนะคะสมบัติการยางนะคะว่ายางเยอะขนาดไหนนะคะ ไปดูกันนะคะ ดูต้นยางพี่น้องเลย นะคะต้นหนึ่งก็จะประมาณ3กระโปะนะคะ ต้นยางกกอกสมบูรณ์มากนะคะ คือ ต้นหนึ่งจะประมาณ3กระโปะ ไป
นี่ของชีมันเป็นล้อเลยนะเหมือนรถก็แต่ก่อน
ฝนตกจริงๆสิ ฮะ
มันจะเป็นล้อเลยนะเป็นตุ่มๆขึ้นมา
เหรอ
แต่มันไม่ติด โคลน
อาชิก็โตเป็นหนุ่มแล้วนะคะ FC ทุกท่าน โอ้นะคะ FC ค่ะ สมบัติการยางนะคะ ได้เยอะนะคะแต่ละ เจ้าแต่ละเจ้านะคะเขาก็จะเทนะคะ แล้วก็เตรียมชั่งนะคะแต่ละเจ้าของคนนี้สองกระ สองคู่สามคู่นะคะสองกระถางสามกระถาง
มี เหม็น เมื่อไหร่จะออกไป
เดี๋ยวเหม็นก็ไม่เป็นไรลูก ก็เราไม่ได้จับ
ยุงอ่ะ
ไม่ใช่ยุงแมงวันเฉยๆแต่ละเจ้าเขาก็จะ เก็บเป็นกองกองไว้ นะคะอันนี้เพราะทำไมถึงดำจังเลย สงสัยใส่ EM หรือใส่อะไรดำปื้ดเลย แต่ละคนนะคะ ก็แต่ละคนก็ไม่ได้เยอะนะคะ FC นะคะ อย่างเจ้านี้ก็สามก้อนนะคะ เจ้านั้นก็สองก้อน เจ้านั้นก็สี่ก้อนครึ่งนะคะ ตัวนี้ก็จะประมาณสี่ห้าก้อนนะคะ แต่เจ้านั้นก็เยอะหน่อยนะ เจ้านั้นก็จะสองก้อนนะคะ แต่เจ้านั้นก็จะประมาณ 10 กว่าก้อนนะคะ แล้วก็มีเจ้านี้ก็สามก้อนนะคะ แล้วก็อีกเจ้านี้ก็ห้าถังนะคะ ห้าก้อนนะคะ แล้วก็เจ้านั้นก็จะประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 12 ก้อนนะคะ ไม่รู้ว่าเจ้าไหนนะคะ เจ้าพ่อพีบ่นะคะ ก็พ่ออาชีก็สี่ก้อนนะคะ จะเป็นของพ่ออาชีสี่ แล้วก็ของพ่อพีนะคะ ของพ่อแถนนะคะ ตรงนี้นะคะ เพราะเห็นเมื่อวานนี้เขาเทมก้อนใหญ่ๆ นี่สงสัยจะเป็นของพ่อพีนะคะ พ่อพีสี่ก้อน โอ้ พ่อพีนี่ใส่กระสอบอันนี้นะคะ FC หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ค่ะ หกก้อนนะคะ ของพ่อพี สงสัยตัวนี้ก็จะเป็นของ A นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ก็จะเป็นของ A แล้วก็ของแอดแอนด้วยเนาะ ค่ะ เราก็ใส่รวมกัน แต่ละเจ้านะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็อาชิครับ เอามา ค่ะ ก็จะมีน้ำนะคะ เราต้องล้างนะคะ ล้าง แต่ละคน ป้าชิป้ากลับป้า <coughs> ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ย่าอาชิกกอกด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ย่าอาชิกกอกนะคะ ฝากกดไลค์แล้วก็เป็นกำลังใจให้ย่านะคะ สัก 5 นาทีนะคะ สวัสดีค่ะ